การดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง โดยนางสาวเกตวดี ธรรมวงศ์ บรรณารักษ์อัตราจ้าง ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ สิบ ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวงมีบริการส่งเสริมความรู้ให้แก่ผู้เข้าใช้บริการต่างๆ เช่น บริการยืมคืนหนังสือ บริการหนังสือพิมพ์วารสาร บริการอินเทอร์เน็ตและ ไวไฟ มุมสำหรับนั่งอ่านหนังสือ มุมพักผ่อนหย่อนใจ และมุมสำหรับเด็กและเยาวชน โดยมีบรรณารักษ์ให้บริการตลอดวันทำการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ได้มีการให้บริการหนังสือทุกหมวดหมู่ มีมุมคอมพิวเตอร์สำหรับการค้นคว้าความรู้ทางอินเทอร์เน็ต หรือสำหรับทำงาน มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติของพระบรมราชวงศ์ และบอร์ดความรู้ในวันสำคัญต่างๆ มีมุมให้อ่านหนังสือ มุมพักผ่อน และมุมถ่ายรูปซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ห้องสมุดด้วยอีกทาง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประดิษฐ์สายคล้องหน้ากากอนามัย และประดิษฐ์พวงกุญแจเบลบอล หากผู้ใช้บริการผ่านกิจกรรมก็สามารถรับกลับบ้านไปได้เลย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในเชิงรุก โดยจัดทำโครงการห้องสมุดเดลิเวอรี่ จัดกิจกรรมส่งความรู้คู่ความสุขเนื่องในวันปีใหม่ ณ บ้านหนังสือชุมชน และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดทุกแห่งในอำเภอดอยหลวง และได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่งานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จังหวัดเชียงราย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ที่ว่าการอำเภอดอยหลวง ร่วมกับสำนักงาน กศน.จังหวัดเชียงราย และได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับ กศน.ตำบลปงน้อย และอบต.ปงน้อย ในกิจกรรมอบต.เคลื่อนที่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้นำหนังสือพิมพ์ล่วงเวลาหนังสือความรู้เกี่ยวกับการเกษตร วารสาร กิจกรรมถามตอบล่ารางวัล และกิจกรรมประดิษฐ์สายคล้องแมส และประดิษฐ์พวงกุญแจเบลบอล ให้บริการผู้เข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป็นกิจกรรมที่ขับเคลื่อนร่วมกับครูกศน.ตำบลและภาคีเครือข่าย ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยมีการหมุนเวียนหนังสือ หนังสือพิมพ์ล่วงเวลาวารสารต่างๆให้แต่ละแห่ง นอกจากนี้ยังได้มีการจัดกิจกรรมประดิษฐ์สายคล้องแมส โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ณ บ้านหนังสือชุมชน เจ็ด แห่ง และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สอง แห่ง ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวงได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเคหสถาน และผู้ที่มีความสนใจศึกษาหาความรู้ในอินเทอร์เน็ต โดยห้องสมุดมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ สอง ช่องทางได้แก่ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง และเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง Best Practice ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง ได้ตอบสนองนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการปรับรูปแบบกิจกรรมห้องสมุดประชาชนที่เน้น Library Delivery เพื่อเพิ่มอัตราการอ่านและการรู้หนังสือของประชาชน โดยได้ดำเนินกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ไปยังบ้านหนังสือชุมชน ห้า แห่ง ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สอง แห่ง และเข้าร่วมกิจกรรมอบต.เคลื่อนที่ตำบลปงน้อย จำนวน สาม หมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ประชาชนอำเภอดอยหลวง และประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหลวง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ มีความพึงพอใจในกิจกรรมของห้องสมุดในระดับ ดีมาก ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ